ต้อนรับหน้าหนาวกับไท ITEM วันนี้ขอเสนอ 5 รุ่นเครื่องทำน้ำอุ่น ตัวช่วยคลายหนาว มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ และเลือกแบบไหนดี อันดับแรกเราขอแนะนำรุ่นยอดนิยมขายดี เครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปรุ่น WH34 ที่มีดีไซน์สวย เหมาะกับห้องน้ำทุกสไตล์ ควบคุมการทำงานของเครื่องด้วย Flow Switch ตัดการทำงานของเครื่องทันที เมื่อไม่มีน้ำไหลเข้าเครื่อง มั่นใจในความปลอดภัยด้วยระบบนิรภัย ELB หากใครต้องการราคาประหยัด เราขอแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่น Haier รุ่น EI 35M F1W นอกจากราคาที่สบายกระเป๋าแล้ว ยังมาพร้อมคุณสมบัติด้านความปลอดภัยขั้นสูง อย่างเทคโนโลยีระบบฉนวนล้ำสมัย ที่ป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วไหล ไปจนถึงเทคโนโลยีลดฟองอากาศ พร้อมด้วยหม้อต้มไนลอนไฟเบอร์ ที่ผ่านการทดสอบแรงดันถึง 100,000 ครั้ง ให้รู้สึกปลอดภัย และเพลิดเพลินกับการอาบน้ำได้อย่างไร้กังวล และหากคุณกำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีดีไซน์โดดเด่น เครื่องทำน้ำอุ่นแม็กรุ่นเคฟถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เพราะมีดีไซน์เรียบหรู และมีมิติที่โดดเด่น ด้วยการออกแบบที่สร้างจุดเด่นจากแสงสะท้อน ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยงามได้อย่างแตกต่าง มาพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิน้ำ ปรับระดับความร้อนได้ตั้งแต่ 32 ถึง 48 องศาเซลเซียส ตอบโจทย์ทุกการอาบน้ำได้อย่างดีที่สุดด้วยระบบ ELCB และหากคุณชอบความทันสมัยกับระบบดิจิตอล เราขอแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นโตชิบ้า รุ่น DSK 45ES 5KB ที่มีระบบดิจิตอลปรับระดับให้คุณอาบน้ำอุ่นสบายได้ดั่งใจ พร้อมหน้าจอ LED Display อัจฉริยะ บอกระดับอุณหภูมิ และสถานะการทำงานได้อย่างแม่นยำ มั่นใจกับระบบป้องกันไฟฟ้ารั่ว ELCB และถ้าอยากได้ความผ่อนคลายมากกว่าที่เคย เราขอแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นมาซูมารุ่น Ionic Rain Shower ที่มีดีไซน์สไตล์โมเดิร์นจากแบรนด์มาซูมาให้คุณอาบน้ำได้อย่างผ่อนคลายกับสายน้ำอุ่น และยังมี rain shower ที่ให้สายน้ำกระจาย ช่วยสร้างบรรยากาศเสมือนได้อาบน้ำอยู่ท่ามกลางสายฝน รวมทั้งสร้างอารมณ์ที่ผ่อนคลายมากขึ้น นอกจากนี้การเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่ดี ควรเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีระบบตัดไฟรั่ว และอย่าลืมต่อสายดินทุกครั้งที่ติดตั้ง ที่สำคัญทดสอบระบบตัดไฟก่อนใช้งานอย่างเป็นประจำกันด้วยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.thaiwatsadu.com และ www.bnbhome.com ในคลิปหน้า ไท ITEM จะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่องไทยวัสดุนะคะ